สวัสดีค่ะ วิจิตร ศรีสงวนวงศ์ คณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ อาจารย์ประจำภาควิชาสหกรณ์ค่ะ งานวิจัยส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของภาคประชาสังคม การมีส่วนร่วม การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ ตลอดจนงานวิจัยทางด้านกระบวนการสหกรณ์ ดังนั้นงานวิจัยก็จะเน้นหนักไปเรื่องของเศรษฐศาสตร์พัฒนาและเศรษฐศาสตร์สหกรณ์ค่ะ มีงานวิจัยทางด้านปัญหาสภาวะหนี้สินของครัวเรือนในประเทศ เป็นการแก้ไขปัญหา หาสาเหตุปัจจัยที่ส่งผลต่อการก่อหนี้และระดับหนี้ โดยพยายามจะเสนอแนะแนวนโยบายเพื่อแก้ไขปัญหาเชิงสังคมเหล่านี้ ส่วนอีกงานหนึ่งก็จะเป็นงานวิจัยทางด้านแนวทางการบูรณาการความร่วมมือของเกษตรกร เพื่อการตลาดข้าวไทย งานวิจัยนี้ก็พยายามจะหาแนวทางวิธีการที่จะทำยังไงให้เกษตรกรหรือสหกรณ์เนี่ยทำงานร่วมกัน โดยมีแต่ละฝ่ายเข้ามาเกี่ยวข้องในด้านต่างๆ เพื่อแก้ไขปัญหาของเกษตรกรไทยค่ะ นอกจากนี้ก็มีงานวิจัยที่ทำงานร่วมกับหน่วยงานราชการต่างๆ ที่ผลงานวิจัยนี้จะเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ก็มีงานวิจัยที่ทำงานร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กรมทรัพยากรน้ำบาดาลนะคะ ก็เป็นงานวิจัยเรื่องของการศึกษาสำรวจและประเมินความคุ้มค่าทางเศรษฐศาสตร์ ของการพัฒนาแหล่งน้ำบาดาลขนาดใหญ่ ในพื้นที่พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือเราเรียกว่า อี อี ซี นั่นเองนะคะ ก็ยังมีอีกเรื่องนะคะ ก็คืองานวิจัยการศึกษาแนวทางการบริหารจัดการ การจัดเก็บรายได้ ค่าใช้น้ำบาดาล และค่าอนุรักษ์น้ำบาดาล อย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ในเขตวิกฤตการณ์น้ำบาดาลค่ะ สำหรับงานวิจัยร่วมกับกระทรวงแรงงาน กรมการจัดหางาน และสำนักงานประกันสังคม ก็มีงานวิจัยการจัดประเภทมาตรฐานอุตสาหกรรมประเทศไทย โดยมีการจัดหมวดหมู่ ลักษณะงาน คำนิยาม ให้เป็นสากลและก็ทันสมัยนะคะ หรือเราเรียกว่างานจัดประเภทมาตรฐานอุตสาหกรรมที่เป็น ที ซิก นะคะ อีกอันหนึ่งก็คือการจัดทำคู่มือหรือแนวทางการกำหนดรหัสประเภทกิจการ กองทุนเงินทดแทน โดยอ้างอิงการจัดประเภทมาตรฐานอุตสาหกรรมของประเทศไทย โดยงานอันนี้ก็จัดทำเป็นคู่มือการกำหนดและอัตรา เงินสมทบกองทุนเงินทดแทนตามประกาศของกระทรวงแรงงาน เรื่องของอัตราเงินสมทบ อัตราเงินฝาก วิธีการประเมินและเรียกเก็บเงินสมทบนะคะ สำหรับทางด้านงานวิจัยกระบวนการสหกรณ์ก็มีทั้งร่วมกับชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทย ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นการศึกษาการพัฒนาธุรกิจของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยให้มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น การสำรวจความคิดเห็นของสหกรณ์ออมทรัพย์ที่มีต่อบทบาทของชสอในด้านต่างๆนะคะ ตลอดจนงานวิจัยทางด้านแผนกลยุทธ์ของชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์ ชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียน แล้วก็เป็นการเสนอแนวทางในการปรับโครงสร้างงานด้านบุคลากร แล้วก็เครื่องมือการประเมินผลคู่มือปฏิบัติการของบุคลากรของชุมนุมสหกรณ์เครดิตยูเนียนแห่งประเทศไทยค่ะ ก็มีงานวิจัยอื่นๆอีกนะคะที่เกี่ยวข้องกับส่วนราชการหน่วยงานต่างๆนะคะ ก็เช่น องค์การตลาดเพื่อเกษตรกร ก็เป็นการเรื่องของการเตรียมความพร้อมทางธุรกิจของอตก งานร่วมกับกรมป่าไม้ งานร่วมกับกรมพัฒนาที่ดินนะคะ เป็นเรื่องของการประเมินผลสัมฤทธิ์การใช้จ่ายงบประมาณ แม้กระทั่งร่วมกับสำนักงานกพนะคะ ทั้งหมดค่ะเป็นบทบาทในด้านงานวิจัยที่ดิฉันได้ดำเนินการมาในส่วนต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยเน้นเรื่องของงานวิจัยเนี่ยเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ในการนำไปใช้จริงๆ ให้อย่างเป็นรูปธรรมค่ะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ